ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือนที่ หก ในหัวข้อเรื่อง มันสำคัญต่อพระเจ้า และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม อพยพบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สอง แล้วจงทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรน พี่ชายของเจ้า ให้เป็นเกียรติและให้สง่างาม พี่น้องคะ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับพระองค์ล้วนเต็มไปด้วยพระสิริ ความงดงาม ความโอ่อ่าตระการ ความเป็นเลิศ และพระบารมีของจักรพรรดิ ลองพิจารณาคำสั่งที่พระองค์ประทานให้แก่โมเสส เกี่ยวกับเสื้อผ้าของอาโรน สิ่งที่ปุโรหิตควรสวมใส่เพื่อปรนนิบัติพระองค์ เสื้อผ้าพิเศษเพื่อพระสิริและความงดงาม พระองค์ไม่ต้องการให้อาโรนปรากฏตัวต่อพระพักตร์พระองค์ในสภาพขาดลุ่งลิ่งหรือเหมือนคนธรรมดาทั่วไป เขาต้องแต่งกายอย่างดีเยี่ยม แม้แต่ผู้ที่ทำเสื้อผ้าก็ต้องเปี่ยมด้วยพระวิญญาณแห่งปัญญา พวกเขาต้องได้รับการเจิม และเจ้าจงกล่าวกับช่างฝีมือทุกคน ซึ่งเราให้พวกเขาเต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญา แล้วพวกเขาจะทำเสื้อตำแหน่งเพื่อแยกอาโรนออกมาปฏิบัติเราในตำแหน่งปุโรหิต อพยพบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สาม สิ่งนี้บอกบางอย่างเกี่ยวกับพระเจ้าแก่เรา นั่นคือ พระองค์ทรงใส่ใจว่าคุณแต่งกายอย่างไรและสวมใส่อะไร พระองค์ยังใส่ใจว่าใครคือผู้ออกแบบหรือช่างตัดเสื้อของคุณ พี่น้องคะ ในฐานะคริสเตียน คุณไม่สามารถสวมใส่เสื้อผ้าที่ใครๆก็ออกแบบได้ คุณอาจถามว่ามันสำคัญจริงหรือ มันสำคัญแน่นอน มันสำคัญสำหรับพระเจ้า จงอ่านอีกครั้งว่า พระองค์ตรัสกับโมเสสเกี่ยวกับผู้ที่ทำเสื้อคลุมของปุโรหิตอย่างไร คุณเป็นปุโรหิต วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่หกกล่าวว่า พระองค์ได้ทรงตั้งเราให้เป็นกษัตริย์ และเป็นพวกปุโรหิตของพระเจ้า พระบิดาของพระองค์ วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่หก ดังนั้นให้แน่ใจว่าช่างตัดเสื้อหรือผู้ออกแบบของคุณไม่ใช่ผู้ที่มีแนวโน้มที่จะต่อต้านพระคริสต์ที่เกลียดคริสตจักร นี่เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณต้องอุปถัมภ์พวกเขาต่อไป จงอ่านอีกครั้งว่าพระเจ้าตรัสว่า และเจ้าจะต้องทำเสื้อคลุมบริสุทธิ์สำหรับอาโรน เสื้อคลุมบริสุทธิ์พระองค์หมายถึงอะไร หมายถึงเสื้อคลุมที่ได้รับการมอบถวาย และต้องใช้เฉพาะผู้ที่ได้รับการมอบถวายเท่านั้น จึงจะผลิตสิ่งที่ได้รับการมอบถวายได้ พี่น้องคะ จงพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง จงแต่งตัวให้สุภาพและยอดเยี่ยมเสมอ โดยรู้ว่าคุณเป็นตัวแทนของพระเจ้าและอาณาจักรของพระองค์ คุณอาจพูดว่าวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญ ฉันสามารถสวมใส่สิ่งที่ฉันชอบบนร่างกายของฉันได้ ร่างกายของคุณคือวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ โปรดจงระลึกถึงสิ่งนี้ไว้ ใช่แล้ว วิญญาณคือสิ่งสำคัญ แต่วิญญาณถูกสวมไว้ ดังนั้นจงแต่งตัวให้ดี จงแต่งตัวให้เรียบร้อย การแต่งตัวให้สุภาพไม่ได้หมายความว่าคุณต้องใส่เสื้อผ้าราคาแพง เพราะไม่จำเป็นต้องแพงถึงจะดี และนั่นคือข้อเท็จจริง ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความเป็นเลิศ และพระสิริที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์ ในฐานะปุโรหิตและกษัตริย์ของพระองค์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตตามพระปัญญาของพระองค์ แต่งกายในลักษณะที่สะท้อนถึงความเหมาะสมของพระองค์ ข้าพระองค์ยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อให้แน่ใจว่า ทุกรายละเอียดในชีวิตของข้าพระองค์ รวมทั้งรูปลักษณ์ของข้าพระองค์ จะนำพระสิริมาสู่พระองค์ ข้าพระองค์แสดงความงดงาม และความดีเลิศของพระองค์ในทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทำ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์